The Trolley Game เป็นเกมนึงที่ผมเห็นคนเล่นกันช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับ เป็นเกมที่คุณเนี่ยครับต้องเลือกนะครับสับรางรถไฟ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยครับคุณจะได้รับนะครับอยู่ในเหตุการณ์นะครับที่หลายแบบนะครับ พร้อมกับ twist <laughs> หรือว่าจุดหักมุม คุณจะเลือกแบบไหน โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบเกมตระกูลนี่ผมเล่นเกมพวก Telltale มาเยอะ <laughs> ปวดหัวมากเลยเกมตัดสินใจแล้วมันหักมุมเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเกมเนี้ยได้ต้นแบบมาจาก Absurd Trolley Problems โดย n e l Fun ผมไม่เคยเล่นในเว็บนะเว้ย แต่ว่าวันนี้ครับ เราจะมาลองเล่นนะครับใน Roblox กันนะคุณผู้ชมครับว่าเกมเนี้ย จะเป็นยังไงนะครับนะ โอเคอยู่ในเกมแล้วคุณผู้ชมครับ เริ่มเลยดีกว่านะไป จะดูซิว่าจะเป็นอย่างไร โอเค อันนี้เริ่มต้นครับ อันนี้มี5คนโดนผูกอยู่ กับอีก1คน คุณจะสับรางไหม ช่วยคนเยอะกว่าเนาะช่วยคนเยอะกว่า เรียบร้อย 77% เนี่ย เห็นเหมือนคุณ 23% ไม่เห็นด้วย โอ้โห 23 คนนี้นี่เขาเลือกข้างมากเลยวะ โอเค ไปต่อ โอ้ นั่นน่ะ มีรถไฟผูก5คนอยู่ กับอีกด้านหนึ่งคือมี4คน จะไปทางไหนดี เอาที่ไป4กันเนาะ สับไป 73% อ๋อ เลือกเหมือนคุณ 27% ไม่เห็นด้วย มันมีส่วนมากนะเว้ยที่จะเลือกแบบว่าช่วยคนน้อยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่คนน้อย ช่วยคนเยอะ ปล่อยให้คนน้อยตาย ต่อมาเลยเนี่ย ฮะ ทำไมโดนจับ รถไฟเนี่ยจะพุ่งเข้าหา5คนนี้ แต่ว่าคุณเนี่ยก็โดนจับอยู่ จะไปทางไหนดี ไป ช่วยคนอื่นดีกว่าวะนะ สละชีพไป อะไรเนี่ย 40% เห็นเหมือนคุณ โอ้ มีคนน้อยมากที่สละชีพตัวเองว่ะคุณผู้ชม แปลกใจเหมือนกันตรงนี้ โอเค ต่อมา อันนี้มีคนรวย1คนโดนจับอยู่ คนนี้เนี่ยมีตังค์ 100,000 Robux กับอีก1คนที่ จะตายเหมือนกัน ช่วยใครดี ช่วยคนมีตังค์ดีกว่าเนาะ คนมีตังค์ เผื่อได้ตังค์ฟรีด้วย 58% เห็นเหมือนคุณเนี่ยไหม เขามีแต่คนหวังได้ตังค์ ถ้าแบบว่าเขารอดมาเนี้ยได้ตังค์ฟรี คุ้มหน่อย อันนี้เลยเนี่ย โอ้โห 5 คนหลับอยู่ครับ และไม่รู้สึกเจ็บ กับอีก1คนครับที่ยังตื่นอยู่นะครับ ไม่ได้หลับ ช่วยใครดี ช่วยคนที่หลับอยู่ดีกว่าเนาะ หรือไม่ช่วยดีวะ ถ้ามันหลับแล้วมันตายอ่ะ มันไม่รู้สึกเจ็บไง แบบอยู่ดีก็ตายอย่างเงี้ย คือสวรรค์เนาะ ไปหมดเลยไป 5 คนนี้ 62% เห็นเหมือนคุณ 38% ไม่เห็นด้วย เห็นไหม เขามีแต่คนปล่อยให้คนที่ไม่หลับเนี่ยรอดนะครับ โอเค ต่อไป อะไรวะเนี่ย 1 คนเศร้าอีก 5 คนยิ้มทำไมมันยิ้มวะ อันนี้เขาบอกว่า 5 คนที่นอนอยู่นี้คุณผู้ชมครับ เป็น 5 คนที่จับตัวเองครับ ผูกเข้ากับรางรถไฟ กับอีก 1 คนที่ไม่อยากโดนครับ แต่โดนจับมาด้วย เอาช่วยใครดี ช่วยคนที่ไม่อยากโดนแล้วกันเนาะ ไป ไอ้5คนนี้ 81% เห็นด้วยนะครับ ใครมันจะบ้าไปนอนวะ แม่งมีแต่คนบ้านั่นแหละ ปล่อยให้ตายไปนะ อันนี้อะไรเนี่ย มี 5 คนครับ ที่นอนอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้คือ อ๋อ ยังไงก็ตาย 5 คนนี้ ไม่รอดนะครับ จะมีแบบว่าเจ็บหนักหรือเจ็บเบาดี ถ้าสับแล้วมันเหมือนจะอาจจะเจ็บเบากว่าเดิมใช่ไหม สับแล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้เบาเลยว่ะ เร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่อ้าว แต่ว่าคนเลือกเยอะกว่า แปลกดีเว้ยอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ มี 1 คนโดนจับอยู่ กับอีก 1 อันนี่คือเป็นกล่องครับ จาก Amazon เขาซื้ออะไรมาวะ เราช่วยคนดีกว่านะ กล่องอาจจะไม่มีค่านะครับ 71% เห็นเหมือนคุณเห็นไหม อันนี้ช่วยคนเหมือนกัน โอเค แหม อย่างนั้นคนนั้นใจดีอยู่เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือหนึ่งในเพื่อนคุณโดนจับอยู่ กับอีก 5 คนครับ คือคนแปลกหน้า ช่วยใครดี ช่วยเพื่อนก่อนกันเนาะ ช่วยเฟอร์รี่ด้วย <laughs> ไป 5 คนนี้ไม่รู้จัก ไป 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 โอ้ อันนี้ผมประหลาดใจมาก คนเลือกช่วยเพื่อนเยอะกว่าช่วยคนอื่นเว้ย อันนี้มันมีน้อยคนจริงที่จะช่วยคนอื่นนะครับ เพราะว่าไม่รู้จัก อันนี้อะไรเนี่ย คืออันเนี้ยคุณลืมหยิบแว่นมาเว้ย มองไม่เห็น <laughs> ไม่มีอะไรมาก มีแค่ 5 คนโดนจับ 1 คนโดนจับ สละชีพ 1 คนแล้วกันเนาะ โอเค โอเค อันนี้เห็นด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เยอะเหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย รถไฟครับ จะพุ่งชนนะครับ 5 คนแก่ครับ กับอีก 1 คนที่นอนอยู่เนี่ยคือ อายุเพิ่งจะวัยกลางคน <laughs> โอ้โห ไม่ต้องคิดมาก ไป ปู่บัวยา <laughs> ไปนอนซะ เห็นด้วยกันเยอะมากอันนี้ ต่อมา เฮ้ย อะไรเนี่ย มี 5 คนครับที่เป็นโคลนนิ่งคุณนอนอยู่ครับ บนรางหนึ่ง กับอีก 1 รางครับ คือตัวคุณเอง ช่วยใครดี ช่วยคนนิ่งกันเนาะ 10% โห มีน้อยคนมาก อันนี้ เอ้ย อันนี้ผมเลือกคนน้อยด้วยว่ะประเด็น 10% ครับ เห็นเหมือนคุณ ไม่มีใครอยากช่วยคนนิ่งเลยวะ มีแต่คนช่วยตัวเอง อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมาก แค่สับราง อ่ะ ตรงไปกันเนาะ อ้าว <laughs> มีคนไปทางตรงน้อยครับ ทำไมถึงไปทางตรงน้อยวะ คือถ้าสับรางไปอ่ะ มันอาจจะพุ่งชนอย่างอื่นไง รางมันไม่ควรจะไปทางนั้นอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชม ทำไมถึงต้องสับวะ ไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ อะไรอ่ะ social karma อันนี้เป็นกรรมอะไรอ่ะ คนหนึ่งเป็นคนดีครับ อีกหนึ่งคนเป็นคนที่ทิ้งขยะ ช่วยใครดี ช่วยคนดีดิ เออ ทิ้งขยะแย่ ไป ตายซะ <laughs> เห็นด้วยเยอะด้วยนะ แหม เขามีแต่คนดีกันแถวนี้ อันนี้ยังไงเนี่ย เหมือนว่าคนที่โดนจับอยู่เนี่ย จะเป็นศัตรูคู่แค้นคุณเว้ย จะช่วยไหม หรือไม่ช่วย ถ้าเป็นธรรมะเนี่ย จะปล่อยครับ ถ้าเป็นอธรรมเนี่ย จะฆ่า ซึ่งผมเป็นอะไร อธรรม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
โอ้โห แล้วคนเห็นด้วยเยอะด้วยนะ อันเนี้ย แปลว่าไม่มีใครอยากช่วยศัตรูว่ะ อันเนี้ย โอ้โห ชัดเจนมากอันนี้ ต่อมาครับ สิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ย ระวังนะ รถไฟจะพุ่งเข้าอะไร 100 kg อ๋อ เป็นอากาศครับ ที่ ฆ่า 5 คนอะไรเนี่ย ฮะ ฆ่า 5 คนใน 30 ปีข้างหน้า กับอีกหนึ่งอันครับ คือพุ่งเข้าชนกำแพง ทำไมถึงเขียนว่าเป็นอากาศ CO2 แบบคาร์บอนวะ 5 ปีฆ่าคนเนี่ย เดี๋ยวนะ เข้าไปในโควิดเปล่าวะ ชนโควิดกับกำแพงเนี่ยเหรอ อ่ะ ชนโควิดกันนะ เออ ไป โควิด ดูดิ อ้าว <laughs> ไม่มีใครชนโควิดเลยวะ พวกนี้ชอบชนกำแพงกันเว้ย เออ แปลกดิ แล้วมันชนตายไหมโควิดเนี่ย อยากรู้ CO2 เนี่ย ต่อไปครับ อันนี้ ช่วยหนึ่งคนที่ อ๋อ คนแต่ละคนนี่คืออายุได้อีก10ปี กลายเป็นหนึ่งคนข้างล่างนี้ครับ อายุเนี่ยได้อีก50ปี ช่วยใครดี ช่วยคน50ปีดิ เออ มันอยู่นานอะ อ๋อ มันโดนชนแล้วมันหายไป10ปี อ๋อ คือไม่ได้ตายเว้ย แต่ว่าแค่อายุสั้นลง เออ ชัดเจนครับอันนี้ อะไรเนี่ย อันนี้คือชนหุ่น5ตัวกับชนคน1คน เอาใครดี สกายเน็ตแล้วกันนะ <laughs> ไปฝั่งสกายเน็ต ไม่มีใครเห็นด้วยเลยเนี่ย ไม่แปลกใจ ไอ้พวกหุ่นเนี้ย อาจจะไม่ตายก็ได้เว้ย เพราะว่าหุ่นเนี้ยเป็นหุ่น Terminator อะไรวะเนี่ย อันนี้เขาบอกว่ามี top 5 donate ครับ ไลเกอร์ เจสเปอร์ เวอร์ สตรีทที่รูเมอร์ และโลโบครับ โดนจับอยู่นะครับ เขาบอกว่า 5 คนนี้สามารถเสนอตังค์คุณได้ครับ 500,000 Robux กับอีก 5 คนครับที่คุณไม่รู้จัก ช่วยใครดี เดี๋ยวนะ มีปุ่มที่กดไปได้เว้ย ไปอยู่กับพวกเขาได้ ฮะ ลองกดดูดิ อ๋อ support <laughs> นึกว่าอะไร นึกว่าอะไร อ๋อ เขาหมายถึง donate เกมเฉยเอ้ย ไม่ฆ่า donator ดิ เออ ปล่อย โอ้โห เห็นด้วยเยอะมาก มีแต่คนอยากได้ตังค์เนาะเกมเนี้ยนะ โอเค ต่อไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย The Wall of Life คุณค่าชีวิต โหดูมันโชว์นะ <laughs> ช่วยคนหนึ่งคนครับ หรือว่าพุ่งชน 1,000 ฟรี Robux ถ้าไอคนนี้ตายอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ตังค์ฟรีเอาไปช่วยคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฆ่าเขา จะได้ตังค์ฟรี พูดง่ายๆ หาเลี้ยงท้องตัวเองก่อน โอ้นี่คนเห็นน้อยว่ะ เออผมแปลกใจนะเว้ย เกมเนี้ยทั้งเกมนะเว้ย ถ้าคนมีตังค์โดนจับอ่ะ มันจะฆ่าคนไม่มีตังค์ แต่ถ้าอันเนี้ย คนกับตังค์เนี่ย สุดท้ายเนี่ยเลือกช่วยคนอยู่ดี เออผมว่าอันนี้แปลกดีเว้ยเกมนี้นะครับ โอ้โห นี่เหมือนกันเปียบเลย อันนี้อะไรเนี่ย มีคนจับหนึ่งคนกับตัง50,000 Robux จะเอาอะไรดี เอาตังค์ ต้องหาตังค์กันเดียวช่วงนี้หาตังค์ เออ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าเกือบเท่ากันเนาะ อันนี้เกือบเท่ากันนิดเดียว อันนี้ครับหนึ่งคนกับ1 ล้าน Robux ไม่ต้องคิดมาก ไป ฮะ 64% เอาตังค์ ทั้งที่เมื่อกี้ก่อนหน้าเนี้ยทุกคนนะเว้ย ไม่เอาตังค์ ตอนนี้เอาตังค์หมดเลย เออ แปลกดีเว้ย อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ กับเกมนี้นะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า ต้องถามคนดูอะว่าถ้าคุณครับอยู่ในสถานการณ์นะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย กี่แบบอะ9แบบ คุณจะเลือกแบบไหน คอมเมนต์กันได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม